เอาเกมตัวนี้แหละ
เอาพ่อยังบ่ได้เทื่อกดกันแม่
บาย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 ลูกบายบาย
ได้แล้ว
มักขายกระเป๋าบายบายเอ้
บา
เอ้บาย
แม่
มักขายกระเป๋า นั่งดีๆ
แม่ เด็กมันเป็นโทรศัพท์ตัวไงมันเป็นจังซี่นะ
หลามันเป็นจังได
มันมีเกม
หลา
ด้วย
เกมใส่โอ้ยนอคนขนาดกัดขาเอง บายบายพ่อลูกบายบายพ่อบายบายรัก
เล่น
เบิ่งดิ้นขายกระเป๋า ไปลูกไป เต้นได้ไหมเต้นได้วันเดียวได้วันเดียวได้อะดิงดิงดิง
มิน
ดิงดิงดิง
มิน
วันเดียวได้ไหม ไอ้ที่สั่งเล่นเลยนะ
ไว้ไว้ไว้พ่อไว้ให้ ให้ผู้ใดเหรอ ไปแล้ว
นั่นนักหลายป่าโอชินี่นะเขามืดปาก ไปลุกขึ้น
ลงไหมลูกไหม
ลุกขึ้น
ลงไหม เหยียบน้องลงเหยียบน้องลงเหยียบน้อง
เบิ่งเปลี่ยนเบื้องเปลี่ยนเบื้องกระเป๋านี่นะเบิ่งมา เปลี่ยนเบื้องนี่นะ เปลี่ยน
น้องเมย์นี่มันดิ้นไปเพื่อนที่สิลิ้นหมดมือหมดคืนแล้วเนาะ
ไป ไป
12 โมงก็พากันนอนตอนนี้เลยฮะ
ได้ละ ไปย่างวันนี้นะย่าง
ฮะ
12 โมงอะ
ไปย่างย่างลูกนะ
ตอนคืนน่ะ12 โมงก็บ่นอนบ่
ลุกขึ้น12 โมง4 โมง3 โมง4 โมงก็ว่ากันนอนน่ะ
มื้อไหน
ไปย่าง
มึงมีหนูมานอนทำ
ย่าง <laughs> บายบายพ่อได้บายบายพ่อบายบายพ่อบายบายจ้ะเอาบายบายพ่อบายบาย มีแน่บายบายพ่อจ้ะ โอ้มันบุญลืมเบิ่ง เบิ่งมาแม่นะ โอ้ลืมเบิ่งนี่ว่ะไป ไปลุกขึ้นโอ้ลืมเบิ่งซ้ายไปลุกขึ้น <laughs> บาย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  บายบายพ่อ บาย <laughs>
ทำนี่
บาย
แม่เอาโทรศัพท์เรียนใส่
บ่มีอะโทรศัพท์
เสียละ โทรศัพท์ตัวนี้นี่นะ
เลย